เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับก็วันนี้ไม่ได้จะมาทำคลิปรีวิวอะไรนะครับวันนี้ก็จะมาชี้แจงเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับก็เห็นหลายๆคนเนี่ยทวงคลิปรีวิว ตัวของสวิตมิเมียนจากผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ผมยังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆอยู่นะครับแล้วไหนเรื่องไอ้ที่เพิ่งชี้แจงไปคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของ ตัวอาชาเนี่ยก็มีปัญหาที่เพิ่งเคลียร์ไปนะครับอันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมเอาไป เอาเวลาไปหมกมุ่นกับเรื่องนั้นเกินไปนะครับจนยังไม่ได้ทำตัวสวีทมิเมียนเลยนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่าน่าจะรอคลิปรีวิวจากช่องผมอยู่นะเพราะว่าถ้าคนที่ติดตามผมมานานเนี่ยน่าจะรู้ดีนะครับว่าตัวสวีทมิเมียนเนี่ยถือว่าเป็น character ของช่องผมเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นมานานแล้วก็มีความถนัดในตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมากพอสมควรนะครับก็ยังไงผมขออภัยด้วยนะครับที่ผม รีวิวช้าแล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทำสักทีนะครับยังไง ขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรออยู่ยังไงผมก็อยากจะบอกว่า ผมจะทำให้แน่นอนนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะรีวิวทันอีเวนต์มันหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับอย่างวันนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะตื่นมารีวิวมิเมียนให้ทันนะครับแต่ว่าพอตื่นมาก็สายไปแล้วนะครับถึงเวลาไปทำงานอีกแล้วนะก็เลยไม่รู้ว่าจะมีเวลากลับมาทำไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะได้ทำงาน 24 ชั่วโมงนะครับอาจจะไม่ได้กลับมาทำคลิปมิเมียนไม่รู้ว่าจะมารีวิวทันอีเวนต์หรือเปล่านะครับก่อนที่มันจะหมดอีเวนต์เนี่ย นะก็ยังไงขออภัยด้วยนะครับอ่ะ โอเค แต่วันนี้ก็ยังไงขอมาแนะนำเซตคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับเพราะว่าไม่มีเวลามาทำคลิปรีวิวนะครับยังไงถ้าเกิดว่าผมรีวิวไม่ทันอีเวนต์จริงๆเนี่ย ผมจะลงย้อนหลังให้นะครับสำหรับคนที่ปิดตัวมิเมียนมาแล้วว่าไม่รู้ว่าจะจัดเซตยังไงเนี่ยนะ <coughs> โอเคนะครับ ก็เซตหลักๆนะครับที่ผมเล่นอยู่ประจำเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้นะครับซึ่งมันอาจจะแปลกไปจากคนอื่นบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยเล่นมิเมียนเนี่ยมันต้องจบเกมเร็วนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบไม่เล่นเซตนี้เนี่ยมันอาจจะช้านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเซตที่เป็น basic นะครับก็จะเป็น หมวกป้องกันนะครับแล้วก็จะเป็นแปลน ไอ้แปลนโจรสลัดนะครับแล้วก็จะเป็นรองเท้าโล่แล้วก็ถุงมือไททันนะครับโดยปกติเนี่ย คนเขาจะเล่นกันประมาณนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมถนัดในเซตนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีเซตนี้ก็ลองปรับใช้ดูได้นะครับว่ามันจะ work สำหรับตัวเองไหมนะครับตัวเองเล่นถนัดไหมนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นความถนัดส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นแนวเดียวกับผมเนี่ยสามารถลองไปจัดตามได้นะครับก็แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับโหดนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเซตนะครับที่ผมเนี่ยยังไม่ได้อธิบายแล้วก็ยังไม่ได้เจาะลึกว่ามันเหมาะกับมิเมียนยังไงบ้างนะครับซึ่งมันก็มีเซตที่ เอาไว้แก้ทางตัวละครที่มิเมียนแพ้ทางด้วยอย่างเช่น ตัวของลูเบลอย่างเงี้ยซึ่งมิเมียนเขาก็แพ้ทางอยู่มากพอสมควรแต่ว่าผมก็เนี่ยมีเซตที่ เอาไว้แก้ทางลูรูเบลอีกทีนึงนะครับแล้วก็เซตที่เอาไว้สู้กับมิเมียนด้วยกันเองก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็อยากจะทำมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบกันดีนะครับว่าถ้ามิเมียนมาเล่นด้วยกันเองแล้วแบบแปลงร่างทั้งคู่เนี่ยมันแทบจะไม่มีโอกาสชนะเลยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้ skill debuff ขังกงกับมิเมียนด้วยกันเองได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ผมก็ได้ทำการคิดค้นแล้วก็จัดหาเซตที่มันแก้ทางมิเมียนด้วยกันเองมาแล้วนะครับซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายเจาะลึกในคลิปรีวิวแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะสายแล้วนะครับ <laughs> ถึงเวลาไปทำงานแล้วนะครับคลิปนี้แค่จะมาชี้แจงนะครับว่า ผมอาจจะรีวิวไม่ทันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยว่างแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เลิกงานตอนไหนนะก็เลยบอกว่าถ้าผมรีวิวไม่ทันอีเวนต์เนี่ย จะมาลงย้อนหลังให้แล้วกันนะครับสำหรับตัวมิเมียนเพราะว่าผมเชื่อ ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอรีวิวจากผมอยู่เพราะว่าทวงกันเยอะมากแล้วก็ ผมก็เข้าใจว่าผมเล่นตัวนี้มานานหลายๆคนเนี่ยน่าจะจดจำผมใน แบบที่แบบว่าเป็น character ไปแล้วนะครับสำหรับตัวมิเมียนนะครับอ่ะโอเค นะคลิปนี้ยังไงขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่าไม่เล่นให้ดูไม่ได้รีวิวเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่สะดวกจริงๆนะไว้เดี๋ยวยังไงมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่างแล้วนะครับอ่ะโอเคก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ